โอภาโวนว่าความเป็นแห่งโอ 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 โหติย่อมมี โหติย่อมมีโยคะวิภาเคนะด้วยการแบ่งซึ่งสูตร โยคะวิภาเคนะด้วยการแบ่งซึ่งสูตร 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 โอภาโวกจิติว่าโอภาโวกจิ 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 สูตรโอภาโวกจิโยสุวการสะนะครับ ในสูตรนั้นนิมิตมีแค่วิภัตเดียวคือโยวิภัตนะครับแปลง ว่าของพวันตสะเป็นโอบ้างนะครับ เมื่อเราตัดนิมิตออกไปคือโยสุออกไปนะครับแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นนิมิตก็ไม่จำกัดอยู่เฉพาะแค่โยวิภัตนะครับเพราะในภัตเพราะใส่ภัตก็สามารถแปลง วะ ของพวันตสะเป็นโอได้นะครับนะ ตัวนี้ด้วยการเป็นสูตรประเภททวิทากรณะโยไคภะคะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกก็คือโอโภโกจิส่วนที่2คือโยสุวการสะนะ ตัดส่วนหลังออกไปนะครับนะ ต่อไปตัวอย่างเลยครับโพตานะครับ โพตา ตัวนี้มาจากพวันตศัพท์ในพัดนะครับเพราะในพัด แปลงวะของพวันตศัพท์เป็นโอด้วยโอภโวโกจิโยไคภาคะในโอภโวโกจิโยสุวการสะแล้วทำการแยก รวบรวมไปก่อนนะครับแล้วก็ตั้งหน้าตาเหมือนนาตุเพราะ นายพัดเป็นนตุกับนาเป็นตาด้วยโตติตาสัตมิงนาสุมีรูปเป็นโพตานะครับ โพตาด้วยโดยอันตาผู้มีทั้งอันท่านนะครับนะ ส่วนโพตานะครับรูปนี้ตั้งหน้าตาเหมือนนตุและเป็นนตุกับนาเป็นตาได้เลยนะครับด้วยโตติตาสัตมิงนาสุ เพราะตารูปที่สองมีใช้เยอะหน่อยครับนะนิยมใช้รูปที่สองนะครับ ส่วนพระวันเตนะรูปสุดท้ายแปลงนาเป็นเอนะด้วยอะโตเนนะนะครับ ส่วนฝ่ายบุพจน์ถ้าไม่แสดงไว้เพราะเหมือนเดิมเหมือนกับในคัจฉันตศัพท์คือไม่รู้เป็นพระวันติหิวันเตพินะครับเพราะฉะนั้นไม่ได้แสดงนะ ต่อไปดูที่สวิภัตเลยครับโปโตโพโตพวันตสะนะครับโพโตก็ พอใส่พัดแปลงว่าเป็นโอด้วยโอภโวโกจิ ในโอภโวโกจิโยสุปการสะแล้วก็ทำการแยกรวมๆแล้วตั้งหน้าตาเหมือนนะตุแปลนตุกับสะเป็นโตด้วยโตติตาสัตมิงนาสุไม่รู้เป็นโพโต ส่วนโพโตหลังจะแปลงตั้งหน้าตาเหมือนนตุและเป็นนตุกับสะเป็นโตเหมือนกันนะครับ ศัพท์สุดท้ายพวันตสะพอใส่พระลงสาคมไม่รู้เป็นพวันตสะนะครับพวันตสะก็ลงสาคมได้เลย อิจจาทิดังนี้เป็นต้นแสดงว่าที่เหลือเหมือนกับ คัจฉันตศัพท์นะครับที่เหลือเหมือนคัจฉันตศัพท์นะ เหมือนครับทำตัวรูปตติยพัฒน์สักหน่อยครับ เป็นโพตานะครับ ทุเยพัฒน์ก็ไม่ต้องแล้วนะครับนะไปที่ตติยาเลยครับนะโพตาเลย นี่เหมือนครับ โพตาสามเดิมคือพระวันตาหลังพระวันตาลงนานตติยาวิปานด้วยการเนตติยาพอนาวิแปลงว่าเป็นโอด้วยโอภาโวกจิโยคาวิภาคันในโอภาโวกจิโยสุวการสามแย่ไปยนาพระออกจากสระอา อุปมาโททิตามัสสรังสาเรนวิโยช ลมสลานาพอสาลังสาลัมเป็นปกติสระโลปมาเทสาปฏิยาทิมหิสระโลเปตุปกตินามพยชนะภาประกอบกับสระโอ นาเยปรัญยุเตพอนาวิพานตั้งนาตาเหมือนนาตุเสเสสุนาตุวามพอนาวิพานแปลนาตุกับนาเป็นตามโตติตาสตมิงนาสัวสำเร็จรูปเป็นโพตาแปลว่าด้วยท่านผู้เจริญโดย อันท่านผู้เจริญตามท่านผู้เจริญ
เพราะ
ท่านผู้เจริญมีผู้ท่านเจริญ ด้วยทางท่านผู้เจริญโพตาสามเดิมคือพระวันตาหลังพระวันตาลงนานตติยาวิพาน
ด้วยทางท่าน ด้วย
การเนตติยาพอนาวิพานแปลงว่าเป็นโอม
ด้วย
โอภาโวกจิโยคาวิภาคันในโอภาโวกจิโยสุวการสามแย่พยนาพระออกจากสระอา
ด้วย
อุปมาโตติตามัสสรังสเรนาวิโยชเย
ลบ
สระนาภาษาลังสาลัมเป็นปกติ
ด้วย
สระโลปมาเทสาปฏิยาติมหิสระโลเปตุปกตินาม
เสนาภาไปประกอบกับสระโอ
ด้วยนาเยปรัญยุเตพอนาวิปานตังนาตาเหมือนนาตุ
ด้วย
เสเสสุนาตุวามพอนาวิพานแปรนาตุกับนาเป็นตาม
ด้วย
โตติตาสตมิงนาสุวสำเร็จรูปเป็นโพตามแปลว่าด้วยท่านผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญอัน
ท่านผู้เจริญ
ตามท่านผู้เจริญเพราะท่านผู้เจริญมีท่านผู้เจริญ
ด้วย
ทางท่านผู้เจริญโพตาสำเดิมคือพระวันตาหลังพระวันตาลงนาตติยาวิพาน
ด้วย
การเนตติยาเพราะนาวิพานแปลงว่าเป็นโอม
ด้วย
โอภาโวกจิโยคาวิภาคันในโอภาโวกจิโยสุวการสามแย่ปยนาพระออกจากสนา
ด้วย
อุปมาโตติตามัสสรังสเรนวิโยชัย
เย
ลมสระนาพระสาลังสาลังเป็นปกติ
ด้วย
สระโลโปมาเทสะปฏิยาติมหิสระโลเปตุปกตินามเพยนาภาประกอบกับสระโอม
ด้วย
นาเยปรัญยุเต ปนาวิปานตั้งนาตาเหมือนนาตุม
ด้วย
เสเสสุนาตุวาปนาวิปานแปลนาตุกับนาเป็นตาม
ด้วยโตติ
โตติตาสตมิงนาส่วนสำเร็จรูปเป็นโพตามแปลว่าด้วยท่านผู้เจริญโดย
ด้วย ท่านผู้เจริญอันท่าน
ท่านผู้เจริญตามท่านผู้เจริญ
เพราะ
ท่านผู้เจริญมี
มีท่านผู้เจริญด้วย
ด้วยทั้งท่านผู้เจริญโพตาสำเดิมคือพระวัน
ตา
หลังพระวันตาลงนานตติยาวิพาน
ด้วย
การเนตติยา
เพราะนะ
นาวิพาน
แปลงว่าเป็นโอด้วย
ด้วยโอภาวกวจิโยคาวิภาคในโอภาวกวจิโยสุวการสามแย่พยนาปาอจาสรา
ด้วย
ปุปมาโทติตามัสสารังสาเรนาวิโยชัย
เยล
ลมสรานาภาษาลังสาลังเป็นปกติ
ด้วย
สราโลโปมาเทสาปริยาติมหิสราโลเปตุปกตินาม
นำพิจารณาภาพไปประกอบกับสระโอด้วยนะเยปยุ
ปรัญยุเตปนาวิปาตังนาตาเหมือนนาตุมด้วยเสเสสุนาตุวาปนาวิ
ภะ
แปรนาตุกับนาเป็นตาด้วยโตติตาสตมิงนาสุสำเร็จรูปเป็นโพตาแปล
ว่า
ด้วยท่านผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญอันท่านผู้เจริญ
ตาม
ท่านผู้เจริญ
เพราะ
ท่านผู้เจริญมี
ท่านผู้เจริญ
ด้วยทั้งท่านผู้เจริญโพตาสำเดิมคือพระวันตาหลังพระวันตาลงนาตติยาวิพาน
ด้วย
การเนตติยาพนาวิพานแปลงว่าเป็นโอม
ด้วย
โอภาวกจิโยคาวิภาคาในโอภาวกจิโยสุวการสามแย่พยนาพระอจาสราม
ด้วย
ปุปมาโทติตามัสสารังสาเรนาวิโยชัย
เย
ลมสดานาภาษาลังสาลังเป็นปกติ
ด้วย
สระโลโปมาเทสะปฏิยาทิมหิสระโลเปตุปกตินามพยนาภาประกอบกับ
นำพิจารณาไปประกอบกับสระโอ
ด้วยนาเยปรัญยุเตป
เพราะ
นาวิปัน
ต่างนะ
นาตาเหมือนนาตุวมด้วยเสเสสุนาตุวามปนาวิ
ภา
แปนาตุกับนาเป็นตาด้วยโตติตาสตมิงนาสุวสำเร็จรูปเป็นโพตาม
แปลว่า
ด้วยท่านผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญอันท่านผู้เจริญตามท่านผู้เจริญ
เพราะ
ท่านผู้เจริญมี
ท่านผู้เจริญด้วย
ทั้งท่านผู้เจริญโพตาสำเดิมคือพระวันตาหลังพระวันตาลงนาตติยาวิพาน
ด้วย
การเนตติยาพนาวิพาน
แปลง
ว่าเป็นโอนด้วยโอภาวกวจิโยคาวิภาคาในโอภาวกวจิโยสุวการส
สะ
แย่พยนาพระอจาสรา
ด้วย
ปุปมาโตติตามัสสารังสาเรนาวิโยชเย
ลบสระ
สรานาภาษาลังสาลังเป็นปกติ
ด้วย
สระโลโปมาเทสะปฏิยาทิมหิสระโลเปตุปกตินาม
นำพิจารณาภาพไปประกอบกับสระโอด้วย
ด้วยนาเยปรัญยุเตปนาวิปันนาตาเหมือนนาตุวมด้วยเสเสสุนาตุวามปนาวิแปนาตุกับนาเป็นตาด้วยโตติตาสตมิงนาสุวสำเร็จรูปเป็นโพตามด้วยท่านผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญอันท่านผู้เจริญตามท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญมีทั้งท่านผู้เจริญโพตาสำเดิมคือพระวันตาหลังพระวันตาลงนาตติยาวิพานการเนตติยาพนาวิพานว่าเป็นโอนด้วยโอภาวกวจิโยคาวิภาคาในโอภาวกวจิโยสุวการสแย่พยนาพระอจาสราปุปมาโตติตามัสสารังสาเรนาวิโยชเยสรานาภาษาลังสาลังเป็นปกติสระโลโปมาเทสะปฏิยาทิมหิสระโลเปตุปกตินามด้วยนาเยปรัญยุเต
ต่างนะภาแปลว่าเพราะท่านผู้เจริญด้วยด้วยแปลงสะด้วยลบสระด้วยนำพิจารณาภาพไปประกอบกับสระโอด้วย เพราะนาวิ
นาวิปานตั้งนาตาเหมือนนาตุมด้วยเสเสสุนาตุวาพอนาวิ
ภา
แปนนาตุกับนาเป็นตาด้วยโตติตาสตมิงนาสุสำเร็จรูปเป็นโพตา
แปลว่า
ด้วยท่านผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญอันท่านผู้เจริญตาม
อันท่าน ผู้เจริญเพราะท่าน
ท่านผู้เจริญมี
มีท่านผู้เจริญด้วย
ด้วยทั้งท่านผู้เจริญภวตาสำเดิมคือพระวันตา
ท่าน ลัง
พระวันตาลงนานตติยาวิพานด้วย
การเนตริยาเพราะนาวิภาตัง
นาตาเหมือนนาตุมด้วยเสเสสุนาตุวามพอนาวิพานแปรนาตุกับนาเป็นตาม
ด้วย
โตติตาสตมิงนาสุสำเร็จรูปเป็นภวตามแปล
ว่า
ด้วยท่านผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญอันท่านผู้เจริญตาม
ท่านผู้เจริญเพราะ
ท่านผู้เจริญมี
มีท่านผู้เจริญ
ด้วยทางท่านผู้เจริญภวตาสำเดิมคือ
ภวันตา
หลังภวันตาลงนานตติยาวิพันด้วยการเนตติยาพนาวิ
ภะ
ตั้งนาตาเหมือนนาตุมด้วยเสเสสุนาตุวาพนาวิ
ภะ
แปนนาตุกับนาเป็นตาด้วยโตติตาสตมิงนาสุสำเร็จรูปเป็นภวัน
ตา
แปลว่า
ด้วย
ท่านผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญอันท่านผู้เจริญ
ตาม
ท่านผู้เจริญเพราะท่านผู้เจริญมี
ท่านผู้เจริญ
ด้วยทางท่านผู้เจริญภวตาสำเดิมคือภวันตา
ลาม
ภวันตาลงนาตติยาวิพันด้วยการเนตติยาพนาวิ
พา
ตั้งนาตาเหมือนนาตุมด้วยเสเสสุนาตุวาพนาวิแปนนาตุกับนาเป็นตาด้วยโตติตาสตมิงนาสุสำเร็จรูปเป็นภวัน
พา ตา
แปลว่าด้วยท่านผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญอัน
ท่านผู้เจริญตามท่านผู้เจริญ
เจริญเพราะท่านผู้เจริญมี
มีท่านผู้เจริญ
ด้วยทางท่านผู้เจริญภวตาสำเดิมคือภวันตาหลังภวันตาลงนานตติยาวิพัน
ด้วย
การเนตติยาพนาวิพันตั้งนาตาเหมือนนาตุม
ด้วย
เสเสสุนาตุวาพนาวิพันแปนนาตุกับนาเป็นตา
ด้วย
โตติตาสตมิงนาสุสำเร็จรูปเป็นภวตาแปลว่า
ด้วย
ท่านผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญอัน
อันท่านผู้เจริญตาม
ตามท่านผู้เจริญ
เพราะ
ท่านผู้เจริญมี
มีท่านผู้เจริญ
ด้วยทางท่านผู้เจริญภวตาสำเดิมคือภวันตา
ลาม
ภวันตาลงนาตติยาวิพันด้วยการเนตติยาพนาวิ
พระ
ตั้งนาตาเหมือนนาตุมด้วยเสเสสุนาตุวาพนาวิ
พระ
แปนนาตุกับนาเป็นตาด้วยโตติตาสตมิงนาสุสำเร็จรูปเป็น แปลว่าด้วยท่านผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญ
อัน
ท่านผู้เจริญตามท่านผู้เจริญ
ตาม เพราะ
ท่านผู้เจริญมี
ท่านผู้เจริญด้วยท่าน
ทั้งท่านผู้เจริญพระวันเตนะสำเดิมคือพระวันตาม
ลัง
พระวันตาลงนานตติยาวิพานด้วยการเนตติยาหลังจากกาลันแปลงนาเป็นเอนาม
ด้วย
อาโตเนนามแย่ไปนาตาจาสราม
ด้วย
ปุปมาโตติตามัสสารังสเรนาวิโยชเยลมสลานาภสลังสาลังเป็นปกติ
ด้วย
สระโลโปมาเทสาปฏิยาทิมหิสระโลเปตุปกตินาม
นามพยัญชนะตะไปประกอบกับสระเอ
ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นพระวันเตนะแปลว่า
ด้วยท่านผู้เจริญ
ผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญ
อันท่าน
ท่านผู้เจริญ
ตามท่านผู้เจริญเพราะท่านผู้เจริญมีท่านผู้เจริญด้วยท่าน
ด้วยทางท่านผู้เจริญพระวันเตนะสำเดิมคือพระวันตาหลังพระวันตาลงนานตติยาวิพาน
ด้วยกับ
การเนตติยาหลังจากกาลันแปลงนาเป็นเอนะ
ด้วยกับ
อาโตเนนะ
แยกเป็นหน้าตาออกจากสระด้วยปุ
ปุปมาโทติตามัสสารังสเรนาวิโยชเยลมสลานาพสลังสาลังเป็นปกติ
ด้วย
สระโลโปมาเทสะปฏิยาทิมหิสระโลเปตุปกตินามเพยินาตาไปประกอบกับ
สระเอด้วย
ด้วยนาเยปรัญยุเตสำเร็จรูปเป็นพระวันเตนะ
แปลว่าด้วยท่าน
ด้วยท่านผู้เจริญโดยท่านผู้เจริญ
อันท่านผู้เจริญ
ท่านผู้เจริญตาม
ตามท่านผู้เจริญเพราะท่านผู้เจริญมีท่านผู้เจริญ
ด้วยทางท่านผู้เจริญฝ่ายอุปพจน์ก็ไม่ต้องนะครับไปดูที่
ด้วย
จตุถีพัฒน์เลยนะครับนะดูโพโตครับ อ่านเหมือนครับ โพโตสามเดิมคือพระวันตาหลังพระวันตาลงสาจตุถีวิพานสัมปทานเนจตุติพอสาวิพานแปลงว่าเป็นโอมโอปาโวกจิโยคาวิภาคาในโอปาโวกจิโยสุวการสามแย่พยนาปะอจาสราม ปุปมาโตติตามัสสรังสเรนาวิโยชเยลมสลานาภาสาลังสาลังเป็นปกติ สระโลโปมันเทสาปฏิยาทิมิสระโลเปตุปกตินามเพยินาปะประกอบกับ ด้วยนาเยมรัญยุเตปสาวิพัน นาตาเหมือนนาตุมด้วยเสเสสุนาตุวามปสาวิแปนาตุกาสาเป็นโตด้วยโตติตาสตมิงนาสัวสำเร็จรูปเป็นโพโต แก่ท่านผู้เจริญเพื่อท่านผู้เจริญต่อท่านผู้เจริญโพโตสำเดิมคือพระวันตาม
ล้าง
พระวันตาลงสาจุติวิพาน
ด้วย
สัมปทานเนจตุทีพอสาวิพานแปลงว่าเป็นโอม
ด้วย
โอภาวกวจิโยคาวิภาคาในโอภาวกวจิโยสุวการสามแย่พยนาพระอจาสราม
ด้วย
ปุปมาโทติตามัสสารังสเรนาวิโยชเย ลมสดานาภาษาลังสาลังเป็นปกติ
ด้วยสระโลโปมาเทสัพป
ปฏิยาติมหิสระโลเปตุปกตินามเปญนะพระประกอบกับสระโอม
ด้วย
นาเยมรัญยุเต
เพราะสาวิภา
เพราะ ตั้งหน้าตาเหมือนหน้าตัวด้วยเสเสสุนาตุวามพอสาวิพาน
แปลง
หน้าตุกับสาเป็นตัวด้วยโตติตาสตมิงนาสัวสำเร็จรูปเป็นโพโต
แปลว่า
แก่ท่านผู้เจริญเพื่อท่านผู้เจริญต่อท่านผู้เจริญโพโตสำเดิมคือพระวันตา
ลัง
พระวันตาลงสาจรุถีวิพานด้วยสัมปทานเนจตุถีพอสาวิแปลงว่าเป็นโอมด้วยโอภาวกวจิโยกาวิภากันในโอภาวกวจิโยสุวการส
พา สะ
แยพยนะพระออกจากสะอาม
ด้วย
ปุปมาโตทิตามัสสารังสาเรนะวิโยชเยลมสดานะภาษาลังสาลังเป็นปกติ
ด้วย
สระโลโปมาเทสปฏิยาติมิสระโลเปตุปกตินำ ด้วยนาเยปรัญยุเตพอสาวิพานตั้งนาตาเหมือนนาตุม
ด้วย
เสเสสุนาตุวามพอสาวิพาน
แปลง
นาตุกัสสะเป็นโตด้วยโตติตาสตมิงนาสุวสำเร็จรูปเป็นโพโต
แปลว่า
แก่ท่านผู้เจริญเพื่อท่านผู้เจริญต่อท่านผู้เจริญโพโตสำเดิมคือพระวันตา
ลัง
พระวันตาลงสาจุติวิพาน
ด้วย
สัมปทานเนจตุทีพอสาวิพานแปลงว่าเป็นโอม
ด้วย
โอภาวกวจิโยคาวิภาคาในโอภาวกวจิโยสุวการสามแย่ปรินาพระอจาสนะ ด้วยปุปมาโตทิตามัสสรังสเรนวิโยชันลมสดานาพสาลังสาลังเป็นปกติ
ด้วย
สระโลโปมันเทสัมปติยาติมหิสระโลเปตุปกตินามพยชนะพระประกอบกับ
สระโอ
ด้วยนาเยมรัญยุเตพอสาวิพานตั้งนาตาเหมือนนาตุม
ด้วย
เสเสสุนาตุวามพอสาวิพาน
แปลง
นาตุกับสาเป็นตัวด้วยโตติตาสตมิงนา
เสือ
สำเร็จรูปเป็นโพโตแปลว่าแก่ท่านผู้เจริญ
เพื่อ
ท่านผู้เจริญต่อท่านผู้เจริญโพโตสำเดิมคือพระวันตา
ลัง
พระวันตาลงสาจรุถีวิพานด้วยสัมปทานเนจตุถีพอสาวิ
พระ
แปลงว่าเป็นโอมด้วยโอภาวกวจิโยคาวิภาคาในโอภาวกวจิโยสุวกาล
สะ
แย่พยนะพระอจาสนาด้วยปุปมาโตทิตามัสสรังสเรนวิโยช
เย
ลมสดานะพระสาลังสาลังเป็นปกติ
ด้วย
สระโลโปมาเทสปฏิยาทิมหิสระโลเปตุปกตินาม
พยัญชนะภาคเป็นประกอบกับสระโอ
ด้วยนาเยปรัญยุเตพอสาวิพานตั้งนาตาเหมือนนาตุม
ด้วย
เสเสสุนาตุวาพอสาวิพานแปนาตุกับสาเป็นโต
ด้วย
โตติตาสตมิงนาส่วนสำเร็จรูปเป็นโพโต
แปลว่า
แก่ท่านผู้เจริญ
เพื่อ
ท่านผู้เจริญต่อท่านผู้เจริญพระวะโตสำเดิมคือพระวันตาพระวันตาลงสาจรุถีวิพาน สัมปทานเนจตุทีป
เพราะ
สาวิพัน
ตั้ง
นาตาเหมือนนาตุมด้วยเสเสสุนาตุวามปสาวิ
พระ
แปนนาตุกับสะเป็นตัวด้วยโตติตาสตมิงนาสุสำเร็จรูปเป็น แก่ท่านผู้เจริญ ต่อท่านผู้เจริญพระวะโตสำเดิมคือพระวันตา
ล้าง
พระวันตาลงสาจรุถีวิพันด้วยสัมปทานเนจตุถีพสาวิ
พา
ตั้งนาตาเหมือนนาตุมด้วยเสเสสุนาตุวามพสาวิ
พา
แปนนาตุกับสาเป็นตัวด้วยโตติตาสตมิงนาสุสำเร็จรูปเป็น แปลว่าแก่ท่านผู้เจริญต่อ
ต่อท่านผู้เจริญ โตศัพท์ดึงคือภาวตาล้าง
พระวันตาลงสาจุถีวิพันด้วยสัมปทานเนจตุถีพสาวิพัน
ตั้งหน้าตา
นาตาเหมือนนาตุม
ด้วย
เสเสสุนาตุวามพสาวิพันแปนนาตุกับสาเป็นโต
ด้วย
โตติตาสตมิงนาสุสำเร็จรูปเป็นพระวะโตแปลว่า
แก่ท่านผู้เจริญเพื่อท่านผู้เจริญต่อท่าน
ต่อท่านผู้เจริญพระวันตาสัตตาปทมาลาท่านผู้เจริญเอกวจนะพหุวจนะ
ปัทมา
พระวังพลโตพระวันโตพระวันตาอาลปนาโพปันเตพลตาพล
ตา
พลโตพระวันโตพระวันตาทุติยามพระวันตังพลเตพระวัน
เต
ตติยามโพตามพระวตามพระวันเตนะพระวันเตหิพระวันเต
เพ
จตุถีโพโตภวโตภวันตัสสะภวตังภวันตัง
นะ
ปัญจมีโพตามภวตามภวันตาภวันตัมหาภวันตสมาภวันเตหิภวันเต
เพ
ชาติโพโตภวันโตภวันตัสสะภวตังภวันตัง
นาง
สัตตมีภวติภวันเตภวันตัมหิภวันตัสมิงภวันเต
สุ
ภวันตัสสัทธาปทมาลา
ท่านผู้เจริญเอกวจนะพหุ
พระวจนะปาธรรมาภวังพลโตภวันโตภวันตาอาลวนาโพพันเตพลตาพล
ตา
พลโตภวันโตภวันตาทุติยามภวันตังพลเตภวัน
เต
ตติยามโพตามภวตาภวันเตนะภวันเตหิภวันเตภิ
จตุถี
โพโตภวโตภวันตัสสะภวตังภวันตานังปัญจมีโพตามภวัน
ตา
ภวันตาภวันตัมหาภวันตัสมาภวันเตหิภวันเตภิชัน
ที
โพโตภวันโตภวันตัสสะภวตังภวันตานัง
สัตตมี
ภวติภวันเตภวันตัมหิภวันตัสมิงภวันเต
สุ
ภวันตสัทธาปทมาลาท่านผู้เจริญเอกวจนะพหุวจนะ
นะ
ปะธรรมาภวังพลโตภวันโตภวันตาอาลปนา
โพ
พันเตพลตาพลตาพลโตภวันโตภวันตาทุติยาภวัน
ตัง
พลเตภวันเต
ตติยะ
โพตามภวตามภวันเตนะภวันเตหิภวันเตภิจตุนโพโตภวโตภวันตัสสะภวตังภวันตานัง
ทิ ปัญจมีโพตา
ภวตามภวันตาภวันตัมหาภวันตัสมาภวันเตหิภวันเตภิ
ฉัตถิ
โพโตภวโตภวันตัสสะภวตังภวันตานัง
สัตตามิ
ภวติภวันเตภวันตัมหิภวันตัสมิงภวันเตสุภวันตะแปลได้สองอย่างแปลว่าผู้เจริญก็แปลว่าท่านนะครับ แปลออยพัดได้โดยตรงนะครับเป็นสนามก็ได้เป็นคุณศัพท์ก็ได้นะครับนะ หลักๆแล้วที่แตกต่างจากกลุ่มอื่นก็คือตัวนี้แปลง ว่าเป็นโอได้นะครับนะ จบพวันตศัพท์นะครับ